สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr. Poop Matrix Course นะ วู้ยินดีกับพวกมึงด้วย พวกมึงจะได้เข้าใจ Matrix แบบจริงๆนะ ทุกอย่างที่กูรู้ทุกอย่างที่มึงต้องรู้นะในการเข้าใจ Matrix ในการใช้ Matrix ในการสอบเรื่อง Matrix ให้ได้คะแนนดีนะจ๊ะ โอเค แน่นอนกูไม่ได้สอนพวกมึงจำกูสอนให้พวกมึงเข้าใจนะเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียน ไปลุยกันเลยมา ก่อนอื่นเลย Matrix คืออะไร หลายคนเนี่ยเคยดูเรื่อง Matrix ไหมพวกมึงเกิดทันไหมนะ Matrix Keanu Reeves นะที่มันอยู่ในโลกของ แบบ เทคโนโลยีที่มันสูงมากๆ มี AI มาทำ robot มาทำลายแล้วนะแล้วมันก็เลยย้อนกลับไป นะก็คือเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ ซึ่งก็คือเป็นคอมพิวเตอร์ 1010101010นะแล้วก็ยิงกัน โอ้โหสนุกเลยโอ้โห นะกูจะบอกให้ไร้สาระ ไม่ได้ไม่ไร้สาระสนุกดีนะหนังสนุกดี แต่ว่า Matrix เรื่องที่มึงต้องเรียนเนี่ย เรื่องที่มึงจะต้องไปสอบเนี่ย Matrix เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกับหนัง นะหลายคนมาถึงพี่ภูผาครับ Matrix เนี่ยน่าจะสนุกมากเลย น่าจะเหมือนหนังนะน่าจะมาเป็น 1010 น่าจะ decode ที่อะไรกับหนัง คนละเรื่องกันนะพวกมึง อย่าไป นะอย่าไปคิดเรื่องมันเรื่องเดียวกันคนละเรื่องกันโอเคโอเคมา มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด เอางี้ละกัน มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด โอเค ก่อนอื่นเลย ก่อนที่กูจะบอกว่า กูจะมาสอนเรื่อง Matrix นะ กูจะบอกก่อนว่ามันเอาไปใช้ทำอะไร กูเรียนเนี่ยไม่มีใครเคยบอกกูเลยจนกระทั่งกูเรียนจบเคมบริดจ์แล้ว กูถึงเข้าใจว่าเออมันเอาไปใช้ทำนู่นนี่นั่นอย่างนี้นี่เอง นะ โอเค ยกตัวอย่างนะ กูมี เจกันอยู่อันหนึ่ง เห็นไหมอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งของการใช้ Matrix โอเคเนาะ กูบอกว่ากูอยาก render ไอ้รูปเจกันที่เนี่ยนี่3มิตินะ เจกันนะ โอเคไหม3มิติอ่ะ เออ วางอยู่บนโต๊ะแล้วกันอย่างนี้ ตึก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  คราวนี้กูอยากจะ render ไอ้เจกันเฮียเนี่ย ให้ออกมาอยู่ในรูปของคอมพิวเตอร์ อยู่ในคอมพิวเตอร์เป็น3มิตินะนี่คอมพิวเตอร์ แล้วก็มีรูปเจกันนะมึงไม่ต้องวาดตามนะ นี่กูบอกมาเฉยว่ามันคืออะไร3มิติคืออะไร แสดงว่ากูสามารถแบบเอาเมาส์เนี่ยเลื่อนได้ว่ามันแบบด้านนี้เป็นอย่างนี้ด้านนี้เป็นอย่างนั้นฮะ โอเคเนาะแล้วกูจะทำยังไง กูจะทำไง กูก็ต้องเอากล้องถูกไหมเอากล้องเนี่ยมาถ่าย ยกตัวอย่างนี่คือกล้อง นะถ่ายเข้าไปอย่างนี้นะชั้นนี้นะ แล้วไงต่อแล้วกูก็ต้องเอากล้องอีกตัวหนึ่งมาถ่ายภาพเอียงอย่างนี้ ถูกไหมเอากล้องอีกตัวมาถ่ายภาพเอียงเอียงนิดนึงอย่างนี้ ถูกไหมแล้วก็อย่างนี้ ถ่ายจากทุกมุมพอถ่ายจากทุกมุมเสร็จปุ๊บกูถึงค่อยเอาไป render ในคอมพิวเตอร์ได้ไหมไม่งั้นมันก็จะเห็นด้านเดียวมันก็จะไม่รู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งมีที่อะไร มึงก็ไม่สามารถทำภาพ 3D ได้ใช่ไหม โอเค คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือกูยกตัวอย่างนะ ถ้ากูเอากล้องอันเนี้ยยิงไปที่จุดนี้ กูรู้แล้วว่าภาพเนี่ยชิ้นเนี่ย particle ชิ้นเนี่ย จุดเล็กๆตรงจุดเนี่ยนะคือจุดตรงนี้ของ เจกันอันนี้ ถูกไหม กูจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้จุดเฮียเนี่ย นะ ถ้ามองจากมุมเนี่ยมันคือจุดเดียวกัน ถ้ามึงจะ render มึงจะต้องรู้นะว่าถ้ามองจากมุมที่ 1 เจอจุดเนี้ยยกตัวอย่างนะ มุมที่ 2 ไอ้จุดเฮียเนี่ยมันคือจุดเดียวกับมุมที่ 1 มึงถึงจะสามารถ render เป็นภาพ 3D ได้ ไหมมึงต้อง map กัน map กันว่าเออพอมึงขยับเข้ามานิดนึง สิ่งที่มึงเคยเห็นเมื่อก่อนคืออันไหน อันไหนที่มึงคือเคยเห็นใหม่ โอเคไหมและการ map ตรงนั้น การ map นะ การ map ภาพเนี่ย connect กันให้กลายเป็น 3D render นะมันใช้ matrix โอเค มันใช้ matrix โอเคไหมนี่คือ matrix matrix คืออะไร matrix ก็คือเป็น คล้ายๆวงเล็บอย่างเงี้ย2 3 1 1 2 3 4 5 6 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่คือ3คูณ3 matrix 1 2 2 1 อันนี้คือ2คูณ2 matrix นะ กูยกตัวอย่างเดี๋ยวกูจะไปสอนพวกมึงว่ามันคืออะไร มันใช้ยังไง มันทำอะไรได้ อ่ะ แต่มันคือการใช้ matrix เนี่ยเพื่อ map ภาพ นะ ให้ มันสามารถ render เป็น 3D ได้ คราวนี้ถ้าเรามองอยู่ในแบบเนี้ยที่กูบอกพวกมึงไปเนี่ยมันคือ use case ของ matrix ถูกไหมมันคือ use case ว่าเออมันใช้อย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า มันมีหลาย use case นะ นี่คือตัวอย่างหนึ่งใน use case แต่ถ้ามึงอยากจะ พูดถึงสิ่งที่มันทำจริง ๆ แล้ว มันคือการอะไร มันคือการ แก้ สมการ นะ Matrix คือตัวช่วยในการแก้สมการของคอมพิวเตอร์ คืออะไร มึงเห็นไหมว่าถ้ามึงจะ render ภาพเฮียเนี่ย อันเนี้ย การเนี้ยมันต้อง map กัน ถูกปะ การ map กัน นะ basically คืออะไร basically คือการแก้สมการ เพราะอะไร เพราะ สำหรับภาพทาง 1 มันก็คือกราฟ x y แล้วมึงก็รู้ว่าจุดสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้ สำหรับภาพที่ 2 มันก็คือกราฟ x y อีกอันหนึ่งถูกไหม ซึ่งมึงรู้ว่าจุดสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ ซึ่งกูไม่รู้ว่าจุด ถ้ากูรู้ว่าจุดนี้กับจุดเนี้ยอยู่ที่จุดเดียวกัน มันเป็นจุดเดียวกัน กูก็จะ map ได้ว่าเออ angle มันเคลื่อนไปเท่านี้นะ โอเคไหม การที่เรารู้อย่างนี้นะ basically มันคือการแก้สมการว่าจุดเนี้ย ถ้ามันคือจุดเนี้ย จุดอื่นมันคือจุดไหน มันคือการแก้สมการนะ แต่ถ้าไปใช้มือคิด มันก็อาจจะเยอะ มันยาว โห แก้สมการทั้งหลายตัว มึงก็เลยจะต้องใช้คอมพิวเตอร์คิด การที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์คิด เราก็เลยต้องใช้แมทริกซ์ในการใส่เข้าไป โอเคไหม โอเค เพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆเลย มันคือการแก้สมการ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้กูจะมาสอนอะไรพวกมึง กูจะมาสอนว่าแมทริกซ์คืออะไร นะ แมทริกซ์คูณยังไง บวกลบยังไง และเราสามารถแก้สมการที่มึงเคยแก้อยู่แล้วเนี่ย โดยที่ไม่ต้องใช้แมทริกซ์เนี่ย โดยใช้แมทริกซ์ได้ยังไง โอเคเนาะ เราจะดูว่าคอมพิวเตอร์มันคิดยังไงว่างั้นเถอะ เพราะนั้นถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับทุกคนมา โอเค ตื่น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  เมื่อกี้เป็น introduction นะว่าทำไม ถึง สำคัญเรื่อง matrix โอเค matrix คืออะไร คืออะไรเว้ยโทษ คือ อะไร ยกตัวอย่าง matrix คือสิ่งที่อยู่ในวงเล็บแบบนี้ นะ โอเคไหมทุกครั้งที่มึงวาด matrix เขียน matrix มึงเขียนในวงเล็บแบบนี้ โอเคเนาะ เช่น 1 5 2 8 ฟังก่อนนะ โอเค แมทริกอันนี้คือตัวอย่างแมทริกอันนี้คือตัวอย่างแมทริกแบบ2คูณ3แมทริกสะกดยังไงวะ M ไม่ใช่สระเอมอม้าตอเต่า รอเรือสระอีกอไก่ซอโซ่กรันกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะใส่การันกลงการันมันยากโยงยากยากทำไมนะ แมทริกนะจ๊ะ2คูณ3แมทริกคืออะไรเอ่ย2คูณ3แมทริกก็คือ มีแถวอยู่2แถว แถว1นะเขียนอย่างนี้แล้วกัน2คูณ3คือ แถว ที่1แถวที่2นะอันนี้เรียกว่าคอลัมน์ภาษาอังกฤษเรียกว่าคอลัมน์นะภาษาไทยก็เรียกว่าหลัก หลักที่1หลักที่2หลักที่3นะ ถ้าเป็นหลักสี่ก็แถวรามอินทรา นะ โอเคแถว 1 แถว 2 แล้วก็หลัก 1 หลัก 2 หลัก 3 มึงจะเห็นไหมว่าเวลาเขาเรียกอย่างเงี้ย2คูณ3แมทริกซ์แปลว่าอะไร ถ้ามึงเห็นคำว่า2คูณ3แมทริกซ์มึงรู้ทันทีเลยว่ามันมีอยู่ 2 แถว นะ คือไม่ต้องไปขึ้นรถเมล์ละเราขึ้น 2 แถว นะเราก็มีอยู่ 3 หลัก ฮ่าฮ่ามุกพี่ตลกจังเลย ฮ่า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  โอเค นั่นแหละ 2 แถว 3 หลัก2คูณ3แมทริกซ์ เนาะมันเป็นแค่ชื่อเรียกเฉยๆ มึงไม่ต้องไปคิดมาก นะมันจะเป็น2คูณ2แมทริกซ์2คูณ2แมทริกซ์คืออะไร2แถว 2 หลัก2คูณ1แมทริกซ์2แถว 1 หลัก โอเคไหม แค่นั้นเองนะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อคราวนี้บางทีเนี่ยบางทีเขาจะเรียกตัว นะนี่คือชื่อเฉยๆนะเขาจะเรียกตัวข้างในว่าเช่นตัว A นะเขาจะเรียกว่า A11 นะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าตัว มันคือเลข1นะกูยกตัวอย่างเช่นมีอีกแมทริกซ์อันหนึ่งแล้วกัน นะอันนี้เป็นแมทริกซ์แบบ3คูณ3 3คูณ3แสดงว่าอะไรมี3แถวแล้วก็3หลัก เห็นไหม A11 คืออะไร1แรกเนี่ยคือบอกว่าแถวไหน1หลังเนี่ยบอกว่าหลักไหน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเลขถัดไปก็ต้องเป็นอะไร A12 ถูกไหมเพราะว่าแถวที่1หลักที่2เลขถัดไป A13 แถวที่1หลักที่3โอเคไหม แล้วไงต่ออันที่2อ่ะ A21 เพราะอะไรเพราะมันคือแถว2ตัวแรกบอกแถวตัวหลังบอกหลักนะ A22 A23 นะแล้วสุดท้าย A31 A32 A33 โอเคไหม นะเพราะฉะนั้นกูจะสรุปให้ฟังตัวแรก บอก ไม่ใช่บอกไม่ใช่บวกบอก ตัวแรก บอกแถว ตัวหลัง บอกหลัก โอเคเนาะ ตัวแรกบอกเลขตัวหลังบอกหลัก นั่นเอง แค่นี้แหละนะอันนี้คือแมทริกซ์แล้วมันก็จะมีแบบ1คูณ3 1คูณ3มันจะเป็นยังไง1คูณ3ก็คือ1แถว3หลักมาเดี๋ยวยกตัวอย่างเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันจะได้ เห็นภาพ 1คูณ3 matrix นะคืออะไรเอ่ยก็ a 1 1 a 1 2 a 1 3นะโอเคไหม1แถว3หลักถ้าเป็น matrix 3คูณ1มันจะเป็นยังไงมันก็คือ3แถว1หลักแค่นั้นเองนะจ๊ะโอเคเนาะอ่ะแล้วยังไงต่อแล้วไอ้พวกเนี้ยวงเล็บตรงเนี้ยมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างมันจะเอาไปคูณกันได้มันจะเอาไปบวกกันได้มันจะไปลบกันได้โอเคไหมมันจะไปแก้สมการนะในคอมพิวเตอร์ได้แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นก่อนจะไปเข้าใจว่าทำไมต้องเอาไปแก้นะเรามาดูก่อนมึงต้องเข้าใจก่อนว่ามันจะบวกลบกันยังไงมันจะคูณกันยังไงนะมึงถึงจะรู้ว่ามันจะแก้สมการยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกูเนี่ยก็จะสอนพวกมึงไปเรื่อยๆว่ามันบวกลบกันยังไงนะมันมีสมบัติยังไงนะโอเคไหมสำหรับแมทริกซ์อันนี้โอเคไปกันต่อ transpose matrix นะอย่างแรกที่มึงต้องรู้เลยคือเรื่องของ transpose กูยกตัวอย่างเช่น matrix A เวลา matrix เนี่ยมันจะขีดเส้นใต้2เส้นนะถ้าเขาบอกว่ามันเป็น matrix ถ้ามันเป็นเวกเตอร์ใครเคยเรียนเรื่องเวกเตอร์แล้วมันก็จะขีดข้างบนถูกไหมเวกเตอร์คืออะไรเช่น1 2 3โอเคไหมแต่ matrix นะ matrix มันเอาไว้คูณกับเวกเตอร์นี่แหละ matrix เนี่ยมันก็จะเป็นขีดเส้นใต้2เส้นโอเคเนาะกูขอไม่พูดเรื่องเวกเตอร์ตอนนี้เช่นยกตัวอย่าง matrix A นะ matrix มีชื่อนะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมนี่คือ matrix A คราวนี้ถ้าเกิดว่ากูบอกว่านะนี่คือหน้าของ transpose การ transpose นะ A transpose สัญลักษณ์คือนะ T ตัวใหญ่ข้างบนนะ transpose นะหรือ T ตัวเล็กก็ได้ T ตัวเล็ก T ตัวใหญ่ได้หมดนะคืออะไรคือการสลับแถวกับหลักนะความจริงเป็นเรื่องง่ายมากมึงไม่ต้องไปจำเป็น A ถ้ามึงใช้เป็น A มันจะงงเว้ยมึงยกเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยที่กูบอกกำลังบอกพวกมึงอยู่เนี่ยสลับแถวกับหลักคืออะไรเอ่ยสลับแถวกับหลักก็คือตอนเนี้ยมันเป็นอะไรมันเป็น2คูณ3แมทริกอยู่ใช่ปะถูกไหมเพราะมันมีอยู่2แถวมีอยู่3หลักถ้ามันสลับแถวกับหลักแสดงว่าอะไรมันจะกลายเป็น3คูณ2แมทริกถูกไหมมันจะกลายเป็น3คูณ2แมทริกทันทีเพราะมันสลับแถวกับหลักโอเคไหม โอเคไหมแล้วมันแปลว่าอะไรสลับแถวกับหลัก แปลว่า เมื่อก่อนที่เคยเป็นแถว มันก็จะมากลายเป็นหลัก เพราะฉะนั้นทุกครั้งนะเทคนิคของกูก็คือกูดูว่านี่คือแถว 1 1 2 3 ถูกไหมกูจะมาเขียนให้มันเป็นหลัก 1 2 3 นี่คือแถว 2 4 5 6 กูจะมาเขียนให้มันเป็นหลัก 4 5 6 โอเคไหม3คูณ2ไหม ใช่ เห็นไหมว่าตอนนี้มันมีอยู่ 3 แถว 2 หลัก โอเคไหมมึงดูไปทีละแถวนะ มึงจำไว้นะ เทคนิคก็คือนะจำเป็นตัวอย่างอันนี้ไว้นะ เทคนิคก็คือ step 1ดูแถวนะ step 2มาเขียน เป็นหลัก โอเคไหมดูแถว 1 2 3 เนี่ยวงเล็บไป 1 2 3 แล้วมาเขียนเป็นหลัก 1 2 3 เห็นไหมมีเทคนิคแค่นี้เลย มึงเปลี่ยน transpose จาก A เป็น A transpose แค่นี้เลย โอเคไหมโอเค ลองยกตัวอย่างนะเอา B เป็น 1 2 3 4 อ่ะ B transpose จะเป็นยังไง เมื่อก่อนเป็นแถว มันเป็น2คูณ2มันก็ยังเป็น2คูณ2เหมือนเดิม ถูกปะเมื่อก่อนเป็นแถวก็คือ 1 2 แทนที่จะมาเขียน 1 2 ก็จะเขียนเป็น 1 2 แบบนี้เนาะ3 4 แทนที่จะเขียน 3 4 ก็จะเขียน 3 4 แบบนี้ เห็นไหมมันจะสลับกันระหว่าง row กับ column แถวกับหลักเห็นไหมแค่นั้นเองนะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำตัวอย่างกันเลยแล้วกันเนาะอ่ะอันแรกยังง่ายอยู่ยังไม่มีอะไร ข้อที่ 1 B ลอง pause วิดีโอทำเองนะ อันนี้ง่ายๆเลยเนาะ เปลี่ยน transpose เฉยๆ 2 1 0 5 6 7 กูให้มึงหา B transpose เป็นยังไง pause วิดีโอทำเอง เฉลย 3 2 1 มา จาก 2 1 0 ก็จะเขียนเป็น 2 1 0 ข้างล่างอย่างนี้ฮะจาก 5 6 7 ก็จะเขียนเป็น 5 6 7 อย่างนี้ โอเคไหมฮะง่ายๆนะจ๊ะ อ่ะ ไปกันต่อ ข้อ 2 C เท่ากับ 2 4 6 8 นะ C transpose เป็นเท่าไหร่ C transpose ก็จะเป็น 2 4 6 8 ถูกไหมโอเคนะ 2 4 เอามาเขียนเป็นยาวๆ 6 8 มาเขียนเป็นยาวๆเห็นเนาะข้อ 3 อะไรเอ่ย E เท่ากับ1 0 0 1 E transpose เป็นเท่าไหร่1 0 ถูกไหม1 0เอามาเขียนทั้งลงข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็0 1เอามาเขียนลง0 1สังเกตอะไรไหมถ้ามันเป็น1 0 0 1แสดงว่าอะไร แสดงว่า transpose กับไม่ transpose จะมีค่าเท่ากัน นะโอเคไหมถ้าเกิดมันเป็น1 0 0 1 transpose กับไม่ transpose จะมีค่าเหมือนกัน โอเคเนาะนะข้อสังเกตนะ e เท่ากับ e transpose นะถ้าเกิดมันเป็น1 1แนวทะแยงนะจ๊ะโอเคไหมข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวกูจะบอกว่าทำไมมันถึงเท่ากันแล้วเท่ากันมันดียังไงมันมี secret อะไรอยู่ข้างในแต่ตอนนี้พวกมึงไม่ต้องไปสนใจพวกมึงดูวิธีการ transpose อย่างเดียวก็พออ่ะคราวนี้ลองดูดิถ้าเกิดกูบอกว่า x ลบ y 4 5 3นะเป็นแมทริกซ์นะเท่ากับแมทริกซ์1 4 5 x บวก y นะแมทริกซ์เนี่ยจะเท่ากันได้ต่อเมื่อทุกเลขเท่ากันนะจำไว้นะแมทริกซ์จะเท่ากันได้ต่อเมื่อทุกเลขเท่ากันมันก็เหมือนวงเล็บอะนะเช่นแบบ x บวก2มันก็ต้องเท่ากับ x บวก2เท่านั้นมันถึงจะเท่ากัน2ฝั่งมันไม่ใช่แบบ x บวก2แล้วก็ 2x บวก1อะไรอย่างนี้มันจะเท่ากันไม่มีถูกไหมเพราะฉะนั้นเหมือนกันแมทริกซ์ทุกตัวจะต้องเท่ากันนะมันไม่ใช่สิ่งที่มึงต้องจำมันเป็นแค่ common sense แมทริกซ์จะเท่ากันต่อเมื่อทุกตัวเท่ากันโอเคเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า x ลบ y เท่ากับ1ถูกไหมเพราะไอตัวนี้ก็ต้องเท่ากับตัวนี้นะ4ก็ต้องเท่ากับ4 5ต้องเท่ากับ5แล้วแสดงว่า3ก็ต้องเท่ากับ x บวก y เข้าใจไหมนะโอเคเพราะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าเราแค่ต้องแก้สมการ2ตัวนี้ก็จะจบเราก็สามารถรู้ได้ว่า x กับ y เป็นเท่าไหร่เราก็สามารถรู้ได้ว่าแมทริกซ์ตรงนี้แมทริกซ์ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเพราะมันคือ3กับ1เห็นเนาะอ่ะเรามาลองแก้สมการแล้วกันว่า x กับ y เป็นเท่าไหร่อ่ะขอเขียนใหม่เป็น1เท่ากับ x ลบ y โอเคไหมบวกกันนะเป็นเท่าไหร่เอ่ย3บวก1ได้4 x บวก y เป็น 2x นะเพราะฉะนั้น x เท่ากับ2 โอเคเนาะ แล้วไงต่อ ถ้า x เท่ากับ2 y เป็นเท่าไหร่2ลบ y เท่ากับ1เพราะฉะนั้น2ลบ1เท่ากับ y 1เท่ากับ y โอเคไหม เช็คนิดนึงถูกไหม x บวก y ต้องเท่ากับ3จริงไหมถูกต้อง y เป็น1 x เป็น2เท่ากับ3เรียบร้อยแล้วเสร็จ โอเคไปกันต่อ ข้อ4ใช่ข้อ5ป่าวะ เขาบอกว่าถ้า x กำลัง2ลบ x บวก1เนี่ยเท่ากับ0นะ x กำลัง2 x ลบ x square 0 x จะต้อง เท่ากับ เขาถามว่า อันเนี้ยจะเท่ากับแมทริกซ์อันนี้หรือเปล่า เท่ากันไหม เขาถามว่าเท่ากันไหมทำยังไงลอง pause วิดีโอลองทำเองดูก่อน นะ โอเค ถ้า2อันนี้จะเท่ากัน เฉลยนะแสดงว่าอะไรแสดงว่าทุกตัวต้องเท่ากันตัวนี้จะต้องเท่ากับอันนี้0ต้องเท่ากับ0ถูกไหมถูกต้อง นะ แล้วไงต่อ อันนี้ก็จะต้องเท่ากับอันนี้ เนาะเพราะฉะนั้น x ลบ x กำลัง2ต้องเท่ากับ1อย่างแน่นอน โอเคไหม นะเพราะฉะนั้นถ้าย้ายข้างมาย้ายข้างไปนะ0ก็ต้องเท่ากับ x square ลบ x บวก1จริงไหม จริงนะ จริงเลย ถูกต้องเลย โอเค อันแรกถูกต้องเลยนะ เรามาลองดูตัวที่เหลืออีก2ตัว ตัวนี้บ้างตึกตึก x กำลัง2ต้องเท่ากับ x ลบ1เพราะฉะนั้น x กำลัง2ลบ x บวก1ก็ต้องเท่ากับ0จริงไหม ถูกต้องไหม x กำลัง2ลบ x บวก1เท่ากับ0ถูกต้องไหมถูกต้อง สุดท้าย3 x ต้องเท่ากับ x กำลัง2บวก1นะเพราะฉะนั้น0ก็ต้องเท่ากับ x กำลัง2ลบ x บวก1ถูกไหมถูกต้อง ถูกไหมเพราะฉะนั้นทุกตัวเท่ากันไหมทุกตัวเท่ากัน แมทริกซ์2ตัวนี้เท่ากันไหมเท่ากันอย่างแน่นอนเสร็จโอเค ไปกันต่อนะ เรามาลุยกันต่อที่การบวกเมทริกซ์
พวกมึงทุกคนที่อยากเรียนเมทริกแบบเต็มๆ ทุกอย่างที่กูรู้ทุกอย่างที่มึงต้องรู้นะ LINE ID @phuphatutor 290 เท่านั้นนะจ๊ะ add มาเลยมานะ เจอกัน ติดตามกูด้วย กด sub กูด้วยแล้วกัน